ไป
ต่อไป
เพลงที่3เพลง
มีเพลงที่3
ยังเอาอีกเหรอ
มีเพลงที่3หนูเตรียมมา
เพลงน็อกเลย
เพลงน็อก หนูบอกเลยว่าหนู
โดไปแล้ว
พี่ก็จะโดโดอย่างเดียวเลย ขอสาบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตา30
เฮ้ยปิด
น้องอายุปิดปิด
30
ปิดปิด
ไอ้ที่นัดไว้เนี่ยไอ้จักกิ้มตกโตไม่ใช่เหรอ
ทำไมไม่เล่นอันนั้น
ไม่รู้
จักกิ้มตกโตที่จดขอที่ส่งเพลงมา
ก็กว่าหนูจะได้เล่นพี่เล่นอะไรกันก็ไม่รู้ลืมหมดแล้ว อีกเพลงหนึ่งใช่ไหม
เต้นให้เขา3 4
จักกิมก็คือจิ้งจกส่วนตกโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนแก่ถึงรู้ตุ๊กแกก็คือตุ๊กโตตุ๊กโตก็คือจิ้งจกตุ๊กโตก็คือตุ๊กแกตุ๊กโตก็คือตุ๊ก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 ก็คือ